การมีวุฒิภาวะไม่เพียงแต่หมายถึงการมีความรู้หรือประสบการณ์ แต่ยังหมายถึงการเข้าใจ และมีความรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำและพูด โดยเฉพาะเมื่อมันมีผลกระทบต่อคนรอบข้าง คนที่มีวุฒิภาวะ จะรู้จักเลือกปฏิบัติ และจะหลีกเลี่ยงการทำพฤติกรรมที่สามารถทำร้ายจิตใจของผู้อื่น ในบทความนี้ เราจะมาดูพฤติกรรมอันตรายที่คนมีวุฒิภาวะ จะไม่มีวันทำ การดูถูกหรือเยาะเย้ยผู้อื่น การดูถูกหรือการเยาะเย้ยผู้อื่นไม่ใช่แค่การแสดงความไม่เคารพ แต่ยังเป็นการทำลายความมั่นใจในตัวเองของผู้ที่ถูกพูดถึง คนที่มีวุฒิภาวะ จะไม่ทำการเยาะเย้ยใคร เพราะพวกเขาเข้าใจว่าความเคารพในความเป็นมนุษย์ของแต่ละคน คือสิ่งที่ทำให้สังคมเป็นสุข แทนที่จะใช้คำพูดที่ทำร้าย พวกเขาจะเลือกใช้คำพูดที่ให้กำลังใจ และเสริมสร้างความมั่นใจ การขัดจังหวะหรือไม่ให้โอกาสคนอื่นพูด การขัดจังหวะเมื่อคนอื่นกำลังพูดไม่เพียงแต่แสดงความไม่ให้เกียรติ แต่ยังแสดงถึงการไม่เคารพความคิดเห็นของผู้อื่น คนที่มีวุฒิภาวะ จะให้เวลาและโอกาสคนอื่นได้แสดงความคิดเห็น และจะไม่ตัดสินใจแทนผู้อื่นโดยพลการ พวกเขาจะฟังด้วยความตั้งใจ และให้เกียรติทุกความคิดเห็น การตำหนิหรือวิจารณ์อย่างรุนแรง แม้ในกรณีที่มีข้อผิดพลาด คนที่มีวุฒิภาวะ จะไม่เลือกใช้การตำหนิ หรือวิจารณ์ผู้อื่นในลักษณะที่รุนแรง พวกเขาจะเลือกที่จะให้ข้อเสนอแนะในเชิงสร้างสรรค์ และพยายามช่วยให้ผู้อื่นสามารถปรับปรุงตัวเองได้ แทนที่จะทำให้คนอื่นรู้สึกด้อยค่า การละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น การที่เราเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวของคนอื่น โดยไม่ได้รับอนุญาตหรือการถามคำถามที่ไม่เหมาะสม เช่นการถามเรื่องส่วนตัวที่ไม่มีความจำเป็น ถือเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัว และสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่น คนที่มีวุฒิภาวะจะเข้าใจถึงขอบเขต และจะเคารพความเป็นส่วนตัวของคนรอบข้าง การหลอกลวงหรือการโกหก คนที่มีวุฒิภาวะ จะไม่โกหกหรือหลอกลวงใคร เพราะพวกเขารู้ดีว่าความจริงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างความเชื่อมั่น การโกหกอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด และความเสียหายที่ยาวนาน พวกเขาจะพูดความจริงแม้ว่ามันอาจจะยากลำบาก แต่การพูดความจริงจะช่วยรักษาความสัมพันธ์และความเชื่อมั่น การพูดจากการตัดสินผู้อื่น การพูดถึงคนอื่นในแง่ลบโดยไม่รู้ข้อมูลทั้งหมด หรือการตัดสินผู้อื่นจากภายนอกไม่ใช่สิ่งที่คนมีวุฒิภาวะทำ พวกเขาจะไม่ตัดสินใครจากการมองผิวเผิน และเข้าใจว่าแต่ละคนมีมุมมอง และประสบการณ์ที่แตกต่างกัน การเปิดใจและรับฟังเป็นสิ่งสำคัญในการทำความเข้าใจผู้อื่น การหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ คนที่มีวุฒิภาวะ จะไม่หลีกเลี่ยงการรับผิดชอบในสิ่งที่ตนทำ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน หรือการกระทำในชีวิตประจำวัน พวกเขาจะยอมรับความผิดพลาด และพร้อมที่จะเรียนรู้จากมัน พวกเขาจะไม่โทษผู้อื่นเพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ และจะพยายามแก้ไขสถานการณ์ให้ดีที่สุด การใช้ความรุนแรงหรือการคุกคาม ไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพ หรือทางคำพูดการใช้ความรุนแรงถือ เป็นสิ่งที่ไม่ยอมรับได้ในสังคม คนที่มีวุฒิภาวะ จะหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง และจะเลือกใช้การพูดคุยหรือการหาทางออกที่สงบเสงี่ยม พวกเขาจะไม่ให้การคุกคามเป็นทางเลือกในการแก้ปัญหา การรักษาความสงบ และใช้วิธีที่สุภาพในการแก้ไขความขัดแย้ง จะช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีและปลอดภัยสำหรับทุกคน การไม่แสดงความเห็นอกเห็นใจ การแสดงความเข้าใจในความรู้สึกของคนอื่น และการแสดงออกถึงความเห็นอกเห็นใจ เป็นสิ่งที่คนมีวุฒิภาวะทำเสมอ พวกเขาจะไม่เลือกที่จะเพิกเฉยต่อความทุกข์หรือปัญหาของคนอื่น และจะพยายามช่วยเหลือเมื่อมีความจำเป็น การแสดงความเห็นอกเห็นใจ ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และทำให้ผู้อื่นรู้สึกได้รับการยอมรับและการสนับสนุน คนที่มีวุฒิภาวะ จะตระหนักดีว่าพฤติกรรมที่เราเลือกทำสามารถส่งผลกระทบต่อชีวิตของคนอื่นอย่างลึกซึ้ง ดังนั้นพวกเขาจะหลีกเลี่ยงการทำพฤติกรรมอันตรายเหล่านี้ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ และความเคารพในกันและกัน การมีวุฒิภาวะไม่ได้หมายถึงการมีอายุ หรือประสบการณ์เท่านั้น แต่หมายถึงการสามารถควบคุมตัวเองได้ และเข้าใจผลกระทบที่พฤติกรรมของเรามีต่อผู้อื่น การเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง และมีความรับผิดชอบ จะช่วยสร้างสังคมที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และความเคารพซึ่งกันและกัน การมีวุฒิภาวะยังหมายถึงการสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ดี และสามารถตัดสินใจอย่างมีสติในทุกสถานการณ์ คนที่มีวุฒิภาวะจะไม่ปล่อยให้ความโกรธหรือความเครียดควบคุมการกระทำของตน พวกเขาจะเลือกที่จะแสดงออกอย่างมีเหตุผล และไม่ทำสิ่งที่อาจทำร้ายคนอื่นด้วยอารมณ์ชั่ววูบ การควบคุมอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ที่ดี เพราะมันช่วยให้เรามีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างมีความสุข และไม่มีความขัดแย้ง อีกหนึ่งพฤติกรรมที่คนมีวุฒิภาวะ จะหลีกเลี่ยงคือการพยายามควบคุมคนอื่น การพยายามควบคุมหรือบังคับคนอื่นให้ทำตามที่เราต้องการ ไม่ใช่แค่การละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น แต่ยังเป็นการทำลายความสัมพันธ์ที่เกิดจากความไว้วางใจ และการยอมรับซึ่งกันและกัน คนที่มีวุฒิภาวะจะเคารพเสรีภาพ และการตัดสินใจของคนอื่น พวกเขาจะให้การสนับสนุน และเสนอคำแนะนำเมื่อมีการขอคำปรึกษา แต่ไม่เคยพยายามที่จะบังคับหรือควบคุมการกระทำของผู้อื่น การเคารพสิทธิ์และความเป็นตัวของคนอื่นทำให้ทุกคนในสังคมรู้สึกได้รับการยอมรับและมีคุณค่า การมีวุฒิภาวะยังหมายถึงการไม่ลืมการขอโทษเมื่อทำผิด คนที่มีวุฒิภาวะ จะไม่หลีกเลี่ยงการรับผิดชอบเมื่อทำผิด พวกเขาจะยอมรับข้อผิดพลาดและขอโทษอย่างจริงใจ การขอโทษอย่างจริงใจไม่ใช่แค่การพูดคำว่าขอโทษ แต่คือการแสดงออกถึงการรับผิดชอบ และความตั้งใจที่จะปรับปรุงตัวเอง เมื่อเราแสดงออกถึงความจริงใจในการขอโทษ มันจะช่วยฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่อาจถูกทำลายไป และทำให้ผู้อื่นเห็นว่า เรามีความรับผิดชอบต่อการกระทำของเรา การเปรียบเทียบผู้อื่นในเชิงลบก็เป็นพฤติกรรมที่คนมีวุฒิภาวะจะหลีกเลี่ยง การเปรียบเทียบคนอื่นกับตัวเอง หรือกับผู้อื่นในทางที่ไม่เป็นธรรม จะทำให้คนที่ถูกเปรียบเทียบรู้สึกด้อยค่าและไม่มั่นใจ คนที่มีวุฒิภาวะ จะรู้ว่าแต่ละคนมีคุณค่า และความสามารถที่แตกต่างกัน การสนับสนุนให้คนอื่นพัฒนาตัวเองในลักษณะที่ส่งเสริม จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้ทุกคนเติบโตไปในทิศทางที่ดี พวกเขาจะมองเห็นจุดแข็งในตัวคนอื่น และช่วยสนับสนุนให้คนเหล่านั้นเติบโต สุดท้ายการพูดแบบใช้คำพูดรุนแรง หรือเหยียดหยามเป็นสิ่งที่คนมีวุฒิภาวะจะไม่มีวันทำ คำพูดที่รุนแรง และคำที่มีการเหยียดหยามสามารถทำร้ายจิตใจได้ลึกซึ้ง แม้ว่าเราจะไม่เจตนาแต่บางครั้งคำพูดของเราก็อาจส่งผลกระทบที่ยาวนาน คนที่มีวุฒิภาวะ จะเลือกใช้คำพูดที่มีความเคารพ และหลีกเลี่ยงการใช้คำที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกเสียหาย การเลือกใช้คำพูดที่ดีไม่เพียง แต่ช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดี แต่ยังช่วยเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการยอมรับ และความเคารพซึ่งกันและกัน คนที่มีวุฒิภาวะ จะเข้าใจว่าทุกคนล้วนมีความรู้สึก และการแสดงความเคารพในความรู้สึกของผู้อื่นเป็นสิ่งที่สำคัญ พวกเขาจะพยายามที่จะไม่ทำสิ่งที่ทำร้ายจิตใจใคร และจะเลือกที่จะให้กำลังใจ และสนับสนุนคนอื่นแทน การมีวุฒิภาวะไม่เพียงแต่เป็นการแสดงถึงการควบคุมตัวเอง แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงการมีความรับผิดชอบต่อผลกระทบจากการกระทำของเรา การแสดงออกด้วยความเคารพความจริงใจ และการใส่ใจในคนรอบข้าง จะช่วยให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และยั่งยืนได้ในทุกๆ สถานการณ์ การไม่ทำพฤติกรรมที่อันตราย และการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความเป็นผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะอย่างแท้จริง การมีวุฒิภาวะยังหมายถึงการรู้จักจัดการกับความขัดแย้งอย่างมีสติ คนที่มีวุฒิภาวะจะไม่หลีกเลี่ยงความขัดแย้ง แต่จะมองมันเป็นโอกาสในการเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น การจัดการกับความขัดแย้งไม่ใช่แค่การหาทางออกที่ดีที่สุด แต่เป็นการฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย และหาทางออกร่วมกัน พวกเขาจะไม่พยายามเอาชนะในการโต้แย้ง แต่จะพยายามทำให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจซึ่งกันและกัน และหาทางออกที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกคน การพัฒนาทักษะในการจัดการกับความขัดแย้งเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิต เพราะเราจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งอยู่เสมอ การเลือกที่จะไม่ทำให้สถานการณ์แย่ลงด้วยการระเบิดอารมณ์ หรือการทำลายผู้อื่นในระหว่างการโต้แย้ง แสดงถึงความมีวุฒิภาวะ และการตระหนักถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น การใช้คำพูดที่สุภาพ และเปิดใจในการแก้ปัญหา จะช่วยให้เราสามารถหาทางออกได้อย่างสงบ อีกหนึ่งพฤติกรรมที่คนมีวุฒิภาวะ จะหลีกเลี่ยงคือการแยกตัวออกจากกลุ่ม การไม่เข้าร่วมในกิจกรรม หรือการแยกตัวออกจากการพูดคุยในกลุ่ม อาจทำให้เกิดความรู้สึกของการถูกทิ้ง หรือการไม่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม คนที่มีวุฒิภาวะ จะพยายามมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ และแสดงออกถึงความร่วมมือ และความเข้าใจในการทำงานร่วมกับคนอื่น พวกเขาจะไม่สร้างระยะห่างจากผู้อื่นโดยไม่จำเป็น และจะพยายามทำให้คนอื่นรู้สึกว่าพวกเขามีความสำคัญในกลุ่ม การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในกลุ่มจะทำให้ทุกคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของทีม และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกหนึ่งพฤติกรรมที่ควรหลีกเลี่ยงคือการเล่นบทผู้ที่ถูกต้องเสมอ การที่เราไม่เคยยอมรับว่าบางครั้งเราอาจทำผิด หรือบางครั้งไม่รู้คำตอบ อาจทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าเราไม่เปิดใจรับความคิดเห็น หรือข้อเสนอแนะจากผู้อื่น คนที่มีวุฒิภาวะจะยอมรับเมื่อพวกเขาผิด และจะไม่พยายามทำให้ตนเองดูดีกว่าคนอื่นตลอดเวลา พวกเขาจะเปิดใจรับฟังคำวิจารณ์ และมองเป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเอง การยอมรับข้อผิดพลาดไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการแสดงออกถึงความรับผิดชอบ และการมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเอง การทำเช่นนี้จะช่วยให้เราเรียนรู้และเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในทางกลับกันคนที่ไม่ยอมรับความผิดพลาด และพยายามทำตัวให้ดูดีเสมอ อาจทำให้คนอื่นรู้สึกไม่สามารถเข้าถึงตัวเขาได้ และทำให้เกิดการขาดการเชื่อมโยงระหว่างกัน คนที่มีวุฒิภาวะ จะรู้จักการสร้างสภาพแวดล้อมที่เปิดกว้าง และเต็มไปด้วยการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเป็นมิตร พวกเขาจะไม่แค่พูดในสิ่งที่ทำให้ตัวเองดูดี แต่จะพูดในสิ่งที่เป็นความจริง และมีความหมายสำหรับทุกคน การพยายามให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ส่วนรวม และการมองถึงความสำคัญของผู้อื่นในแต่ละสถานการณ์ แสดงถึงการมีวุฒิภาวะ ที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าพวกเขามีคุณค่า การมีวุฒิภาวะไม่ได้หมายความว่าเราไม่เคยทำผิด แต่คือการรู้จักการยอมรับ และเรียนรู้จากความผิดพลาด เพื่อที่เราจะสามารถเติบโตขึ้นไปในทางที่ดีขึ้นได้ ความพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง และเรียนรู้จากคนอื่น เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ อีกหนึ่งพฤติกรรมที่คนมีวุฒิภาวะ จะหลีกเลี่ยงคือการใช้ความเกลียดชังหรือการแบ่งแยก การแสดงความคิดเห็นที่มีการเหยียดหยาม หรือแบ่งแยกคนตามเชื้อชาติศาสนาหรือเพศ ไม่เพียงแต่เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมในทางศีลธรรม แต่ยังสามารถทำลายความสัมพันธ์ในสังคมได้อย่างรุนแรง คนที่มีวุฒิภาวะจะเคารพความแตกต่าง และยอมรับในความหลากหลาย พวกเขาจะไม่ใช้คำพูดหรือการกระทำที่สร้างความเกลียดชัง และจะพยายามสร้างความเข้าใจ และความเคารพในความแตกต่างของผู้อื่น การยอมรับในความหลากหลายทำให้สังคมของเรามีความเข้มแข็ง และมีความยืดหยุ่น คนที่มีวุฒิภาวะ รู้ดีว่าการมองโลกในแง่บวกเป็นสิ่งสำคัญ การมองโลกในแง่ดีไม่ใช่การหลีกเลี่ยงปัญหา แต่เป็นการพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดแม้ ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก คนที่มีวุฒิภาวะ จะเลือกที่จะมองในด้านบวกของทุกสถานการณ์ และจะไม่ยอมให้ปัญหามาบดบังความหวังหรือความเชื่อมั่นในตัวเอง พวกเขาจะมองหาทางแก้ไข และโอกาสในการเรียนรู้จากปัญหา การมองโลกในแง่บวกยังช่วยให้เราเข้มแข็งเมื่อเผชิญกับอุปสรรค และช่วยให้เราไม่ยอมแพ้ในยามที่ทุกอย่างดูยากลำบาก อีกหนึ่งพฤติกรรมที่คนมีวุฒิภาวะ จะหลีกเลี่ยงคือการหลอกลวง หรือการเล่นเกมทางอารมณ์ การใช้ความรู้สึกของผู้อื่นเป็นเครื่องมือในการบีบบังคับหรือได้เปรียบ เป็นพฤติกรรมที่ทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจในความสัมพันธ์ คนที่มีวุฒิภาวะ จะไม่ใช้การเล่นเกมทางอารมณ์ หรือพยายามหลอกลวงผู้อื่น เพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ส่วนตัว พวกเขาจะพูดและทำทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์และเปิดเผย การเล่นเกมทางอารมณ์สามารถทำให้เกิดความเครียดและความสงสัย และอาจทำลายความสัมพันธ์ระยะยาวได้ การมีความซื่อสัตย์และโปร่งใสในความสัมพันธ์ จะทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกปลอดภัย และเชื่อใจซึ่งกันและกัน การไม่ให้ความสำคัญกับความต้องการของผู้อื่น ก็เป็นพฤติกรรมที่คนมีวุฒิภาวะจะหลีกเลี่ยง คนที่มีวุฒิภาวะ จะไม่มองข้ามความรู้สึกหรือความต้องการของผู้อื่น พวกเขาจะพยายามให้ความสำคัญกับความต้องการ และความรู้สึกของคนรอบข้าง และจะพยายามช่วยให้ผู้อื่นได้รับสิ่งที่พวกเขาต้องการในขอบเขตที่ทำได้ การแสดงความห่วงใย และให้การสนับสนุนที่จริงใจ จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานในครอบครัว หรือในมิตรภาพ การให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนอื่น ทำให้พวกเขารู้สึกว่าเราเข้าใจ และพร้อมที่จะช่วยเหลือ คนที่มีวุฒิภาวะ ยังรู้จักการปรับตัวและยืดหยุ่น ในชีวิตประจำวันเรามักจะพบกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด คนที่มีวุฒิภาวะ จะไม่ยึดติดกับวิธีการหรือการคิดแบบเดิมๆ พวกเขาจะปรับตัวตามสถานการณ์ และหาทางออกที่เหมาะสม การปรับตัวและยืดหยุ่นทำให้เราสามารถจัดการกับการเปลี่ยนแปลง และสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ การมีวุฒิภาวะไม่ได้หมายความว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แต่หมายถึงการรู้จักยืดหยุ่น และเรียนรู้จากทุกสถานการณ์ เมื่อเราปรับตัวและยอมรับการเปลี่ยนแปลง เราก็จะเติบโตขึ้น และสามารถเผชิญกับชีวิตได้อย่างมั่นใจมากขึ้น การเข้าใจและการยอมรับความแตกต่างเป็นอีกหนึ่งคุณลักษณะที่สำคัญของคนมีวุฒิภาวะ พวกเขาจะไม่มองว่าความแตกต่างคืออุปสรรค แต่จะมองว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถทำให้เราเรียนรู้และเติบโต การยอมรับในความแตกต่างทั้งทางด้านความคิดและมุมมอง จะช่วยให้เราเข้าใจผู้อื่นได้ดียิ่งขึ้น และสร้างสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการเคารพซึ่งกันและกัน การมีวุฒิภาวะไม่เพียงแต่หมายถึงการควบคุมตัวเอง แต่ยังหมายถึงการเข้าใจผู้อื่น และพร้อมที่จะเรียนรู้จากทุกคนในทุกสถานการณ์ การทำเช่นนี้จะช่วยให้เราสร้างโลกที่มีความเข้าใจและความเคารพมากขึ้น การมีวุฒิภาวะยังหมายถึงการแสดงความรับผิดชอบต่อผลกระทบจากการกระทำของตน คนที่มีวุฒิภาวะจะไม่หลีกเลี่ยงการรับผิดชอบเมื่อเกิดปัญหาหรือความผิดพลาด พวกเขาจะยอมรับว่าการกระทำของตัวเองสามารถส่งผลต่อผู้อื่น และพร้อมที่จะรับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้น การมีความรับผิดชอบนี้ช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นจากคนรอบข้าง และทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเรามีความพร้อมที่จะดูแลผลกระทบจากการกระทำของเรา อีกหนึ่งพฤติกรรมที่สำคัญคือการไม่พยายามแสดงออกเกินจริง เพื่อให้ได้ความสนใจ คนที่มีวุฒิภาวะจะไม่ใช้การพูดหรือการกระทำเกินจริง เพื่อดึงดูดความสนใจจากผู้อื่น พวกเขาจะไม่พยายามทำสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือไม่ตรงกับตัวตนของตนเอง เพื่อที่จะเป็นที่สนใจในสังคม การแสดงออกที่แท้จริง และซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง เป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายและยั่งยืน คนที่มีวุฒิภาวะ รู้ว่าการให้ความสำคัญกับเวลาของผู้อื่น เป็นการแสดงถึงความเคารพ พวกเขาจะไม่ปล่อยให้เวลาของผู้อื่นเสียเปล่า โดยการเคารพการนัดหมาย หรือการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างตรงเวลา การให้ความสำคัญกับเวลาไม่เพียงแต่แสดงถึงความเป็นมืออาชีพ แต่ยังแสดงถึงการเคารพในความพยายาม และความสำคัญของผู้อื่น เมื่อเราให้ความสำคัญกับเวลาของคนอื่น มันจะช่วยสร้างบรรยากาศการทำงาน หรือการร่วมกิจกรรมที่มีประสิทธิภาพ และทำให้ทุกคนรู้สึกว่าการมีส่วนร่วมของพวกเขามีค่า อีกหนึ่งทักษะที่คนมีวุฒิภาวะ จะใช้คือการสื่อสารอย่างชัดเจน และมีประสิทธิภาพ การสื่อสารที่ไม่ชัดเจนอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด และสร้างปัญหาที่ไม่จำเป็น คนที่มีวุฒิภาวะจะพยายามสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกสับสนหรือไม่มั่นใจ การใช้คำพูดที่ชัดเจน และการเลือกเวลาในการพูด สามารถช่วยให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพ และไม่ทำให้เกิดความผิดพลาดในภายหลัง การเป็นตัวของตัวเอง และการยอมรับในตัวตนของเราเป็นสิ่งที่สำคัญ คนที่มีวุฒิภาวะ จะไม่พยายามเป็นใครคนอื่น แต่จะยอมรับตัวเองในทุกๆ ด้าน การยอมรับในตัวเองไม่ใช่การยึดติดกับข้อบกพร่อง แต่คือการเรียนรู้ที่จะรักและยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบในตัวเรา การมีความมั่นใจในตัวเองทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตด้วยความสงบ และไม่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้พอใจผู้อื่น เมื่อเรามีความมั่นใจในตัวเอง เราจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและมีคุณค่า เพราะคนอื่นจะเห็นความจริงใจ และความเชื่อมั่นที่เรามีต่อตัวเอง การไม่กลัวที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก คือหนึ่งในคุณสมบัติของคนที่มีวุฒิภาวะ พวกเขาจะไม่ทำสิ่งที่ผิดเพียง เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งหรือปัญหา แต่จะทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่า จะต้องเผชิญกับอุปสรรคหรือการต่อต้านจากผู้อื่น การยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องไม่เพียง แต่ทำให้เรามีความสงบในใจ แต่ยังช่วยให้เรามีความเคารพในตัวเอง และเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับผู้อื่น การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอย่างจริงใจ โดยไม่มองว่ามุมมองของคนอื่นเป็นภัย เป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรง คนที่มีวุฒิภาวะ จะไม่รีบตัดสินความคิดเห็นของผู้อื่น แต่จะฟังด้วยความตั้งใจ และพิจารณาทุกมุมมองอย่างรอบคอบ การรับฟังอย่างจริงใจทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเขามีคุณค่า และช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ การทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่า เขามีค่า และได้รับการยอมรับ เป็นสิ่งที่มีความสำคัญในทุกๆความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานหรือในชีวิตส่วนตัว สุดท้ายการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นเป็นหนึ่งในพฤติกรรมที่สำคัญ คนที่มีวุฒิภาวะ จะไม่แค่เป็นผู้นำในด้านของการตัดสินใจ แต่ยังสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นในการพัฒนาตัวเอง พวกเขาจะช่วยให้ผู้อื่นเห็นถึงศักยภาพของตน และกระตุ้นให้คนรอบข้างกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า การเป็นแรงบันดาลใจไม่ใช่การบังคับให้คนอื่นทำตามเรา แต่คือการแสดงให้เห็นถึงทางเลือกที่ดี และช่วยสนับสนุนคนอื่นให้ทำตามฝันและเป้าหมายของตน